สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เรามายั่วต่อมกันตอนกลางคืนนะคะ เนี่ยลูกนี้นะคะ จะเอามากรีดโชว์โดยเฉพาะนะคะเนี่ย ไม่เป็นก็ต้องทำให้เป็นนะคะ คืออยากทานมากลูกนี้นะคะ ลูกใหญ่ในตำนานนะคะ ไม่เป็นก็ต้องเป็นนะคะ ฝึกก่อนนะคะ อุปกรณ์ไม่พร้อมนะคะ เอฟ ซี เป็นตาสงสารเนาะ นี่แหละ มันจะสิกินได้หลายกินซุมื้อซุมื้อเด้อ โอ้ย ไปแล้ว กินทุกวันนะคะ ดูเนื้อกันนะวันนี้นะ อัน เป็นตาแสบ เป็นตาแสบสิ อันหิวเนี่ย อันตัวนี้ละค่ะ หิว เหนื่อยตอนปอกนี่ละเด้อ ใหญ่กับใหญ่ เคยแกะแต่หน่วยหน่อยๆเนาะ มาเด้อ ใครยังไม่ได้กินข้าว มากินทุเรียนแทนข้าวกันค่ะวันนี้ โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย เดี๋ยวเด้อ ใหญ่มากนะคะ ปอกมะพร้าวยังง่ายกว่านี้เด้อ ก็นะคะ ออเดอร์ ที่สั่งมานะคะ เราก็ทยอยจัดส่งให้นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีมีของพอพร้อมส่งอยู่นะ เอฟ ซี นะ ไปแย่งกับเขามาหาได้นะ เพราะว่าอยากให้ทานกันนะคะ อร่อยจริงๆ ทานทุกวันเลย เดี๋ยวทุเรียนหมดเราค่อยลดเนาะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็สั่งเข้ามาได้ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า หรือแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ด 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 แปด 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 เจ เลขสองตัวนะคะ วันนี้เรามากินทุเรียนกันหลังจากที่เราแพ็คของเสร็จแล้วนะคะ เรา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราที่สั่งมาเราจะไปส่งให้แต่เช้านะคะ ที่สั่งมาเมื่อเย็นเนาะ ก็เรามากินทุเรียนท่ามกลางสายฝนกันนะ เอฟ ซี นะ โอ้ย ปอกบักพร้าวฟันเอาโปะโปะโปะเนาะพี่น้อง อันมีดกับบ่พร้อมเนาะ อันบ่ได้คิดสิเอามาปอกกินอยู่บ้านเด้อมื้อนี้ แบบว่าเอาติดมาแล้วนะคะ อย่าอยากกินเนาะ อยากกินแบบเนื้อใหญ่ๆคือสิแซ่บว่าสั่น อันนี้กรอบนอกนุ่มในนะคะ จะดึกจะดื่นก็โทรกันเข้ามาได้นะคะ เอฟ ซี ทักไลน์ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาจะตอบให้นะคะ บางทีกินทุเรียนอิ่มอาจสินอนบ่หลับเด้อก็สิตอบไลน์เด้อค่ะ ดึกๆ โอ้ย ให้ว่าหน่วยใหญ่สิกินแซ่บกะสิแซ่บตอนแกะนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเอาออกทีละชิ้นส่วนก่อนเนาะ เป็นตาสงสารเดี๋ยวสิไปซื้อมีดใหม่ก่อน ปีหน้าเด้อ ปีนี้บ่พร้อม
เครื่องอันนั้นอยู่ไสนะเครื่องใหญ่อันเครื่องกดเหล็กตอนไป
ปีนี้บ่พร้อม
ล่างขาอยู่
โอ้ย ถ้าแม่นปอกบักพร้าวก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้มันยากๆเข้าไว้ หลุดใส่ขาเจ้าของซะละ ท่ามกลางสายฝนนะคะ กับความอร่อย เพื่อสิเห็นนะความอร่อยนี่เป็นจังไดเนาะนี่โอ้ มุนหมดล่ะ <laughs> บ่แม่นง่ายๆเด้อเนี่ย เราเคยกินแต่ลูกเล็กๆนะคะ อัน ถ้าซื้อลูกใหญ่ก็คือสิ ให้แต่เพิ่นปอกให้เนาะ อันนี้ จะให้ดู เม็ดนะคะ ลูกใหญ่ๆเขาเรียกอันผู้เนาะ
มาไปเล่าไปละ
โอ้ย
ว่าอันใด
แล้วค่ะ มาลุ้นกันนะคะทุกคน เออ เอ้ยได้แล้วค่ะ ว้าว อันนี้กรอบนะคะ คือเราทานแบบสุกมาหลายวันแล้วเนาะอยากทานแบบกรอบๆนะคะเนี่ย มือใหม่หัด หัดปอกทุเรียนนะคะ ปอกทุเรียนลูกนี่ได้หลายแผลเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้ให้ลองนะ กว่าจะได้ไปเป็นแม่ค้าทุเรียนนี่ต้องฝึกหลายๆลูกนะคะ โอ้ย โอ้ย นี่ค่ะ โอ๊ย ร่วง อืม แซ่บอ่ะ เดี๋ยวปากพูดไม่ได้ ขอวางตรงนี้นะคะไม่เลอะนะเราทำเลอะเอง ทานเองนะคะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้เราจะทานเป็นแบบ ไซส์บิ๊กนะคะ เป็นกรอบ เราจะลองหลายๆรสชาตินะคะบ่ได้ลองดอกกินอีหลีนั่นแหละค่ะ กินจนอิ่ม นี่เป็นกรอบนอกนุ่มในนะคะ ฉีกเนื้อทานเลยนะคะ เหมือนเนื้ออกไก่ค่ะ เอฟ ซี กลิ่นไม่ กรอบนอกนุ่มในกลิ่นไม่ไม่ฉุนมาก เดี๋ยวเราจะไปเอาเล็ก พริกขี้หนู เราลืมถ่ายตอน เล็กพริกขี้หนูให้ดูนะคะ เนี่ย กรอบนอกนุ่มในนะคะ ที่รสมาก เอาไว้ก่อนเนาะมาเพิ่มก่อนนะคะ หนึ่งปีมีครั้งเดียว กินไปก่อนเดี๋ยวค่อยลดเนาะหมดหนามันละค่อยลดเนาะค่ะ ก็โทรเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า หรือ add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ด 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 แปด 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 เจ เล็กสองตัวนะคะ สำหรับทุเรียนอันนี้กรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวเราจะไอเม็ดใหญ่ๆภูใหญ่ๆ ให้ทานนะคะ ลูกนี้ห้าโลกว่านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอทานก่อนนะ ใครที่กำลังทานข้าวอยู่ก็ มาทานทุเรียนแทนข้าวกันนะคะ มือใหม่หัดปอก ปอกได้กินแค่นี้ก็ดีแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ เหมือนเนื้ออกไก่นะคะ เรากรอบนอกนุ่มในบางท่านก็เรียกหนังอะไรนะ ไก่ฉีกเหรอ เหมือนเนื้อไก่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เต็มไม้เต็มมือเต็มปากด้วย ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนเข้ามานะคะ กับความอร่อยในครั้งนี้นะคะ ก็โทรเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า หรือ add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ด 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 แปด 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 เจ เลขสองตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้หมดลูกนี้แล้วก็จะถ่ายส่งให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ